คนคนนี้ต้องจบชีวิตลงในประวัติศาสตร์ที่ต้องทำให้รัฐธรรมนูญอันนี้คือรัฐธรรมนูญที่เขาร่างและเขาเองก็ยอมรับว่าเขาร่างเพราะเขาถูกสั่งมาให้ร่างแบบนี้ก็แน่นอนที่สุดก็เป็นคสช.สั่งมาให้ร่างเพราะว่าก่อนหน้านี้บวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญและคณะ24 คน 26 คนพอร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคสช.ไม่เห็นชอบด้วยเพราะว่าไม่ได้เปิดช่องทางให้คนในคสช.ได้สืบทอดอำนาจเมื่อเขาไม่เปิดช่องทางให้ก็เลยไม่ผ่านให้ก็เอา คณะคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในคณะกรรมการคสช.ซึ่งมีอยู่10 คน9 คนเป็นทหาร8เป็นตำรวจ1และพลเรือน1ก็คือมีชัยฤชุพันธ์วันมีชัยก็เลยต้องร่างตามใจเจ้าของบ้านโดยไม่ได้คำนึงถึงผลเสียและผลที่สร้างความฉิบหายให้กับการเมืองเมืองไทยในอนาคตข้างหน้าฉิบหายตรงไหนผมจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชม ทุกวันนี้เนี่ยนอกจากวุฒิสมาชิก250 คนที่เลือกนายกแล้ว รัฐธรรมนูญยังมีการที่จะคำนวณ ตำแหน่งแห่งที่ท่านผู้ชมหมายความว่ายังไงหมายความว่า 40,000 คนจะได้สส1คน ท่านผู้ชมครับถ้า 400,000 คนต้องได้10 คนใช่ไหม แต่รัฐธรรมนูญนี้กลับบอกว่า 400,000 คนได้5 คนท่านผู้ชมผมถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเอาสูตรคณิตศาสตร์อันนี้ ไปให้ควายมันคิดควายมันยังร้องมอมอบอกใช้ไม่ได้ก็ปรากฏว่า ทุกคนที่จะมีเสียงต้องเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยถึงจะมีเสียงถ้าไม่เห็นนะฮะท่านผู้ชมพรรคเล็กพรรคน้อยเต็มไปหมดเลยได้มา2 เสียงมั่ง3 เสียงมั่งแม้พรรคของลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณก็ยังหลุดออกมาได้ บ้าง 4-5 เสียงคำถามก็คือว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้ายังยึดถือวิธีการแบบนี้ต่อไป การเลือกตั้งวนหน้าก็จะมีพรรคเกิดใหม่ประมาณ100 พรรคท่านผู้ชมและท่านผู้ชมไม่คิดว่าการเมืองประเทศไทยมันจะชิบหายเหรอนี่เพียงแค่ตัวอย่างให้ดูง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อร่างออกมาแล้วเพื่อให้มีช่องลอดให้ผู้บริหารคสช.เดินเข้ามาแล้วเข้ามามีอำนาจสืบทอดต่ออำนาจไปได้นั่นคือสิ่งที่มีชัยฤชุพันธ์ให้ มาได้เมื่อเข้ามามีอำนาจแล้วไอ้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนี้ไม่มีใครสนใจหรอก คนไทยเนี่ยระบบมันล้มเหลวหมดละล้มหมดทุกเรื่องล้มจนกระทั่งถ้าผมพูดว่าการเลือกตั้งในระบบเดิมที่คุณมีชัยฤชุพันธ์คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณคุณวิษณุเครืองามซึ่งเป็นเครื่องมือของการศึกษาทางตะวันตกพยายามร่างรัฐธรรมนูญมาก็คือเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อนายทุน ร่างออกมาเท่าไหร่ประชาชนไม่เคยได้ดีเลยแม้แต่นิดเดียวกลายเป็นคนที่เล่นการเมืองได้ดีเพราะว่าการเมืองพร้อมจะใช้เงินมาซื้อเสียงเพื่อเอาอำนาจเข้ามาเพื่อเอาอำนาจนั้นไปทำมาหากินต่อไปและเอาอำนาจนั้นไปแบ่งปันให้นายทุนซึ่งอยู่เบื้องหลังคนพวกนี้ท่านผู้ชมไปดูได้เลยโครงการต่างๆ 50,000 ล้านแสนล้านเกิดขึ้นมาพอไปไม่ได้ติดขัดก็โวยวายสักพักหนึ่งรัฐบาลก็จะแก้เงื่อนไขสัญญาให้อันนี้ไงยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆดูรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งจากกรุงเทพไปอู่ตะเภาแล้วทำอู่ตะเภาเป็นสนามบินที่2ขึ้นมาแก้สัญญาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแก้สัญญาเพื่อให้ทุนนั้นเดินต่อไปได้ประเทศไทยไม่เคยได้อะไรนี่คือประชาธิปไตยไงประชาธิปไตยที่แม่งล่มสลายหมดแล้วทุกอย่างเละเทะหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะตึกสตง.ถล่มแล้วไม่มีใครสามารถตรวจสอบสตง.ได้เพราะว่ามีชัยรุชพันธ์เขาเขียนกฎหมายออกมานะว่าสตง.จะไม่มีสิทธิ์ถูกหน่วยงานไหนตรวจสอบก็คือพวกมึงจะทำวรนุชอะไรก็ได้เพราะกฎหมายอนุญาตให้กูทำได้เต็มที่มันเป็น